ใครเป็นคนเอาสมุดไพรให้คุณพิงกิจอีชันเองสุค่ะแต่อีชันตั้งใจต้มสมุนไพรให้คุณระยะท่านไม่ใช่แม่พริงนะจสค่ะโอ๊ยตายแล้ว นี่หมายความว่าถ้าเกิดคุณระยะกินเข้าไปไม่กระอักเลือดเหมือนแม่พิงเหรอเจ้าคะ่ะอุ้ยฉันไม่อยากจะคิดเจ้าคะ่ะจวยเองตั้งใจทําร้ายคุณระยะเหรอปลัก่ะเจ้าค่ะถ้าไม่ใช่ไม่จะเป็นแบบนี้ไนดะ้ยังไงเราพี่คะจวนคงไม่คิดร้ายกับอีฉันหรอกคะ่ะข้ามาขอสมนยภัยที่พี่บุญออกมาให้แกได้สิใช่แล้วเจ้าคะ่ะ นางอิ่มนางอิมมันต้องคิดรายต่อคุณทยาแน่ๆเลยเจ้าค่ะแล้วนางอิมมันไ่เกี่ยวอะไรด้วยก็นางอิ่มเป็นคนเอาสมุนไพรให้อีฉันนี่เจ้าค่ะที่ฉันสาบานเจ้าค่ะว่าสมุนไพรที่ฉันให้กับจวนเป็นสมุนไพรบำรุงจริงๆเจ้าค่ะเองแน่ใจเหรอแน่ใจขอรับกระผมเป็นคนนำสมุนไพรมาให้อิมเองขอรับอยู่ตรงนั้นขอรับ ถ้าเองสองคนแน่ใจยืนยันขนาดนี้แล้วก็เองสองคนก็กินให้ข้าดูแล้วกันยังไงไม่กล้าเหรอกล้าครับ,รบไม่ใช่หม้อนั้นเองไปต้มใหม่แล้วก็กินให้ข้าดูครับ เองต้องช่วยให้พ่อกับมแม่งปลอดภัยด้วยนะนยังไงเนยังไงอา้าตายแล้วนนีนี่นี่างเนียนฝากหลานเขาด้วยนะทองเ,เกลียวทองเกลียว น้อยไปหินเข้าไปอีกมันสองคนก็ไม่ได้เป็นอะไรนี่เจ้าคะ่ะถอย่างสมุนไพรที่แม่พริ้งกินเข้าไปเนี่ยมันจะเป็นพิษได้อย่างไรหรือว่า สมุนไพรจะถูกเปลี่ยนเจาค้าอีันไม่ได้ทำอะไรเลยนะเจ้าค่ะข้าไม่เชื่อเองเกลียดหน้าข้าแค่ไหนใครๆก็รู้ดีดีไม่ดีครั้งนี้เองอาจจะคิดกำจัดทั้งข้าและคุณระยาก็เป็นได้อีฉันเปล่านะเจ้าคะ่ะอีฉันไม่เคยคิดอะไรอย่างนั้นเลยเจ้าคะ่ะ เห็นไหมขน,น,น,นาดคนบ้ามันยังรู้เลยแน่แล้วต้องเป็นนางจวนนี่แหละเจ้าค่ะที่มันคิดร้ายหมายเอาชีวิตอีฉันเป็นไปไม่ได้แม่พลิงเป,เป็นไปได้เจ้าค่ะข่าม่ได้ทำอะไรเองงั้นเองกล้าให้ข้าคนห้องเองไหมล่ะ